สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลุงพร Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงพรจะมาทำ น้ำพริกกะปิ กุ้งสดนะครับผม กินกับผักสดผักต้มนะครับผม วันนี้เป็นอาหารบ้านๆทำแบบบ้านๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาลวนกุ้งกันก่อนเลยนะครับผม ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับผม กุ้งลงไปล้วนเลย กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับเราลวนกุ้งเรียบร้อยแล้ว นี่ครับกุ้งของเราลวนกุ้งมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราหั่นกุ้งก่อนนะครับผม เอาแต่เฉพาะส่วนส่วนตัวกุ้งนะครับ นะครับนี่กุ้งเราหั่นเรียบร้อยแล้วอีกหน่อย เดี๋ยวเราจะมาตำกันนะครับ โอเค นะครับ เรามาทำกระเทียมกันก่อนนะครับกระเทียมกับพริกก่อนนะครับ ใส่ไปเลย ใส่เทียมไปเยอะๆจะได้หอมๆ พริกไป โอเค แค่นี้ก่อน เรามาตำกันเลย แหลกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกุ้งใส่เลย กุ้งใส่ไปสักหน่อยนึงนะครับ ตำกุ้งพอหยาบๆนะครับ เดี๋ยวกะปิใส่ไปเลยครับ นี่กะปิของเราย่างมาแล้วนะครับ ใช้ใบตองย่างจะได้หอมๆ ตำไปเลย ใส่น้ำปลานิดนึงนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำตาลมาใส่ก่อน น้ำตาลปี๊บไปเลย น้ำตาลปี๊บใส่ตามชอบนะครับ ชอบหวานก็ใส่หวาน โอเคใส่น้ำตาลลงไปแล้วอ่าเอามะนาวมาบีบเลย โอเค ใส่มะนาวไปแล้วครับ เดี๋ยวน้ำล้วนกุ้งมาใส่ จะได้ความนัวจากน้ำ ล้วนกุ้งนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ชิมกันนี่ก็ได้ช้อนอันนี้แหละ โอเคน้ำพริกของเราก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ได้ใส่ถ้วย นี่เดี๋ยวเอากุ้งเอาใส่นะครับ นี่พริก กับมะเขือพวงใส่เข้าไป อ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำชะอมทอด นี่ ตีไข่ก่อน ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะครับ โอเค โอเคตีไข่แตกแล้วเอาไปผสมกับ ชะอมเลยครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทอดกันครับเดี๋ยวมาดู เอาละครับตอนนี้เราเจียวไข่นะกับชะอมนะครับผม น้ำพริกกะปิกุ้งสดนะครับผมนี่มีกุ้งด้วย โอเค เราชิมกันอะไรก่อนเนาะชะอมดีกว่าเนาะ ข้าวร้อนๆนะครับผมท่านผู้ชมมาเลยนะครับนี่ ชาติอร่อยแน่นอน นี่นะครับ น้ำพริกกะปิกุ้งสด อืม กลิ่นสุดยอดนะครับผม หน่อไม้ครับ นี่ผักของเรา อืม สุดยอดจริง อืม ครับทานด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับลุงพร Channel เลยนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม